ถ้าใครยังไม่ผ่านโฆษณานะคะในสตรีม ก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะเพื่อนๆ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าคุณทำ2 เดือน ภายใน2 เดือนเนี่ย ถ้ายังไม่ผ่าน ก็ถือซะว่าเรายังลองงานอยู่เด้อจ้ะ เพราะว่างานแต่ละงานเนี่ย เพิ่นต้องให้เฮาลองงานว่าเฮาสิเป็นงานบ่ สิมีฝีมือมาทำคลิปให้บริษัทเมตาเพิ่นบ่ แล้วก็เพิ่นก็มีการลองใจเฮาเด้อจ้ะ ให้ฝึกฝนให้ดี ให้ฝึกฝนการลงคลิปให้มีคุณภาพ แล้วก็เรียนผิดเรียนถูกด้วยตัวเอง แล้วก็ออกมาติดตาม ออกมาเบิ่งคลิปเพื่อนคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาออกมาแนะนำลู่ทางว่าสิเฮ็ดแนวใด ก็ฟังหูไว้หูเด้อจ้ะ แล้วก็เฮาก็เข้าไปศึกษาตรงนั้นเอง ในบริษัทเมตาใน Facebook นำเด้อจ้ะ แล้วก็ตนแลเป็นที่พึ่งของตนนี่แหละดีที่สุด เรียนผิดเรียนถูกก็ซ่างมัน ก็ถือซะว่าเฮากำลังลองงานเนาะ แล้วก็คันเซสชั่นเบิดอายุนี่ เฮาก็ล็อกเข้าไปได้ แต่ว่าอย่าลืมอีเมลแล้วก็พาสเวิร์ดของเฮาเด้อจ้ะ แล้วก็ภายใน 2 เดือน ถ้ายังบ่ได้ผ่าน เดือนที่ 3 นี่ เฮาต้องลงคลิปให้เยอะๆกว่าเก่าเด้ เพราะว่าบ่จั่งซั้นนาทีมันสิมีแต่ลดกับลดเด้ ในช่วงนี้ก็ถือซะว่าเฮากำลังลองงานเนาะจ้ะ แล้วก็เดือนที่ 3 นี่ เฮาก็ต้องเร่งเลยเด้บัดนี้ คันถ้าเฮาเคยลองลงคลิป อย่างสมมุติว่าเฮาเคยลงมื้อละสองคลิป เฮาก็ต้องลงมื้อละสี่คลิป ห้าคลิปไป ต้อง <coughs> เร่งๆให้มันได้นาทีมันสิได้ขึ้นนะจ๊ะ แล้วทีนี้ภายในระยะเวลาที่เฮาลองงานเนี่ย เฮาต้องอัปโหลดวิดีโอยาวลงไปนำเด้อจ้ะ เฮาต้องเตรียมไว้ วิดีโอยาวนี่ ความยาวต้องให้ได้ภายใน 2 นาทีถึง 3 นาทีอย่างต่ำเด้อจ้ะ แต่ก็อย่ายาวเกิน ภายในประมาณเนี่ย 2 ถึง 3 นาทีเนี่ยกำลังดีจ้ะ สั้นหลายเขาก็สิตัดเป็นรีล โฆษณามันก็สิบ่เข้าให้ แล้วก็เฮาต้องเริ่มลงวิดีโอยาวเพราะอิหยังฮู้บ่จ้ะ เพราะว่าเวลาเฮาผ่านโฆษณาในสตรีมแล้วเนี่ย Facebook เขาคิดเงินย้อนหลังให้เด้อจ้ะ เขาทบย้อนหลังให้เฮาเป็นเดือนพู้นล่ะจ้ะ เขาก็สิเอามาใส่กระปุกเดียวกันกับเดือนแรกของเฮา เฮาก็ต้องฝึกฝนว่าต้องเฮ็ดคลิปดีมีคุณภาพ สิเฮ็ดจั่งใด นั่นล่ะจ้ะ ช่วงเวลานี้แหละ Facebook เขากำลังลองงานเฮาเนาะ เฮาก็มาฝึกฝนให้มันช่ำชอง เพราะว่าเฮาสิลงคลิปสะเปะสะปะบ่ได้ Facebook เขาต้องให้เฮาลงคลิปดีมีประโยชน์ แล้วก็สังเกตเบิ่ง มันต้องมีหน้าเฮานำ แล้วก็มีน้ำเสียงของเฮานำ แล้วน้ำเสียงมันต้องใสแจ๋วจ้ะ เฮาสิเว้าเล่าเรื่องอิหยังก็ได้จ้ะ เล่าเรื่องอะไรก็ได้ที่มันเป็นออร์แกนิกคลิป หรือว่าเป็นคลิปที่เราครีเอทขึ้นมา ไม่ใช่ภาพที่มันจะมัวๆ แล้วก็น้ำเสียงก็ฟังไม่ออก ฟังไม่ชัด Facebook เขาก็ไม่ชอบค่ะ โอเคนะคะ พี่ไหมออกมาให้กำลังใจทุกคนนะคะ เร่งรีบนะคะ มันจะได้ผ่านเนาะ ปังๆ นะคะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์พี่ไหมนะจ้า สวัสดีจ้า